ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ อยู่นะครับในฟาร์ม 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นบ่ท่อมือคลำ 10 มือคลำบ่ท่อลงมือทำเองครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ อากาศแลงนะครับ เย็นๆ จักหน่อยครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ มื้อนี้เฮากะมานะครับเฮ็ดกิจกรรมกับในฟาร์ม เฮ็ดหยังแหน่ครับ มาเฮ็ดฮั้ว ฮั้วก็คือนะครับ รั้วนะครับ เพื่อนะครับ กันวัวควายมากินหญ้า <laughs> นี่ครับ หญ้า โอ้ยครับ หญ้าออนซอน เขียวขจีครับ หญ้าเขียวขจีนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่เฮาได้นะครับ เริ่มนะครับ พัฒนาพื้นที่ให้นะครับ ปรับภูมิทัศน์ให้เบิ่ง ให้เป็นตาอยู่นะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้า เฮาก็สิเฮ็ดนะครับ ปลูกหญ้านะครับพี่น้อง นี่ๆ เอาหญ้านี่ หญ้านี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่นะครับ ที่เป็นสิ่งสำคัญที่ให้นะครับ น้องตั๊กแตนเพิ่นได้อยู่ได้กิน อันนี้ก็เพื่อนบ้าน เป็นโรงงานที่ส่งนะครับ ของหวานออกต่างประเทศนะครับ บริเวณโดยรอบๆ นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจอยากเข้ามาเบิ่งมาแยง เข้ามาฝึกอาชีพนะครับ เพื่อที่จะไปประกอบกิจกรรมนะครับ ภายในครัวเรือนได้นะครับ นี่ก็คือนะครับ เย็นนี้นะ แลงนี้นะครับ เบิ่งนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ มาเบิ่งมาแยงกัน บรรยากาศสดๆ นะครับพี่น้องนะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ รูปแบบวิธีการนะครับ การพัฒนาพื้นที่ดินที่เฮามีอยู่นะครับ ให้เกิดประโยชน์จั่งใดนะครับ เมื่อเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาสิได้รับประโยชน์อิหยังแหน่ นี่คือส่วนหนึ่งเกษตรกรบ้านเฮาเก่ง มีแต่ผู้เก่งๆ ครับ เก่งนะครับ เก่งในเรื่องการพัฒนาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เฮามาแชร์กัน เรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้คุณภาพชีวิตของครอบครัว ของท้องถิ่น ของพื้นที่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนดีขึ้น มีความสุข ท้ายนี้นะครับ ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรชัยให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ความเจริญ มุ่งหวังสิ่งใด ขอให้สำเร็จ เฮงๆ ปังๆ มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย